คำเตือนควรเชียร์ที่ราคาหนึ่งลูกลงมา หากครึ่งแรกไม่มาย้ำครึ่งหลังทันที หากราคาสกอร์สูงแต่เวลาไหลเกิน สามจุดสองห้า น้ำเก้าสิบ ไม่แนะนำให้ร่วมเชียร์นะครับ เพราะหากครึ่งแรกไม่มีประตูราคาสูงในครึ่งเวลาหลังจะไม่สามารถเชียร์ได้ตามแผน โปรดใช้วิจารณญาณในการเชียร์ด้วยความปรารถนาดีจาก สี่สิบห้า นาทีนะครับ
Forever is the strangest thing.
สวัสดีครับสมาชิกทุกท่านนะครับก็กลับมาพบกันเช่นเคยนะครับกับการวิเคราะห์สกอร์สูงแรกจากฟู่เฉิน สี่สิบห้า นาทีนะครับ ก่อนอื่นนะครับไปสรุปผลงานตัว วี ไอ พี ที่ให้ไว้เมื่อค่ำคืนนะครับเป็นลีกของเบลเยียมนะครับชาเลอรัวนะครับก็พบกับเซอร์แลงยูไนเต็ดผลปรากฏว่าครึ่งเวลาแรกนะครับมีหนึ่งประตูยิงนาทีที่สิบแปดนะครับก็ในราคา ครึ่งควบลูกนะครับน้ำเต็มนะครับก็สามารถทำกำไรให้กับสมาชิกในกลุ่ม วี ไอ พี ของเราไปได้ ใครสนใจเข้ากลุ่ม วี ไอ พี นะครับเป็นกลุ่ม วี ไอ พี กลุ่มฟรีนะครับรับทัศนะบทวิเคราะห์ดีๆแบบนี้ก่อนใครแอดไลน์มาได้ที่ แอท สี่ห้า โอ วี อี อาร์ แอท สี่ห้า โอ วี อี อาร์ มาขอเข้ากลุ่มกันได้เลยนะครับ แล้วนอกจากนี้นะครับทาง สี่สิบห้า นาทีของเรายังมีบริการให้ทัศนะแบบรายวันค่าบริการเพียงวันละสิบห้าบาทท่านจะได้รับทัศนะบทวิเคราะห์ทีเด็ดห้าคู่ต่อวันเพียงสิบห้าบาทเท่านั้น ท่านไหนนะครับสนใจรับทัศนะแบบรายวันนะครับสามารถแอดไลน์มาสอบถามได้ที่ แอท โอ วี อี อาร์ หนึ่งหกแปด แอท โอ วี อี อาร์ หนึ่งหกแปด กันได้เลยนะครับ วันนี้นะครับผมพาไปชมเกมบุนเดสลีกาสองของเยอรมันนะครับลงแข่งขันเวลา หนึ่งทุ่มสามสิบนาทีนะครับ ก็มาไวนิดนึงนะครับเป็นการพบกันระหว่างเวเดอร์เบเมนนะครับเปิดบ้านรับการมาเยือนของคาสลู เอฟ ซี นะครับ เจ้าบ้านนะครับเบเมนนะครับลงแข่งขันไปแล้วยี่สิบนัดชนะสิบเสมอห้าแพ้ห้า ยิงได้สามสิบเก้าเสียยี่สิบแปดมีสามสิบห้าแต้มนะครับอยู่อันดับที่สี่ของตาราง ส่วนทีมเยือนนะครับคาสลูนะครับลงแข่งขันไปแล้วสิบเก้านัดชนะหกเสมอแปดแพ้ห้ายิงได้สามสิบสามเสียสามสิบประตูมียี่สิบหกแต้มนะครับอยู่อันดับที่สิบของตาราง สถิตินะครับทั้งคู่เคยเจอกันมาทั้งหมดแปดนัดนะครับเป็นฝ่ายเจ้าบ้านชนะสองเสมอสามแล้วก็แพ้สาม การันตีการมีสองประตูไปถึง แปดสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับพร้อมทั้งการันตีการมีสกอร์ในครึ่งเวลาแรกหกจากแปดเกมหลังสุดด้วยเช่นกันนะครับ เรามาดูราคานะครับแฮนดิแคปเปิดมาให้เจ้าบ้านเป็นฝ่ายต่อ ศูนย์จุดเจ็ดห้า นะครับหรือว่าครึ่งครบลูกจ่ายน้ำ ศูนย์จุดแปดศูนย์ ให้เจ้าบ้านจ่ายน้ำ หนึ่งจุดศูนย์ห้า ให้ทีมเยือนนะครับปัจจุบันนะครับราคาแฮนดิแคปได้ปรับขยับไหลไปให้เจ้าบ้านเป็นฝ่ายต่อ หนึ่งจุดสองห้า เลยนะครับจ่ายน้ำ ศูนย์จุดเก้าห้า ให้เจ้าบ้านจ่ายน้ำ ศูนย์จุดเก้าศูนย์ ให้ทีมเยือนนะครับ เรามาดูสูงเต็มเวลานะครับ เปิดมาที่ สองจุดเจ็ดห้า นะครับ หรือว่า สอง ลูกครึ่งควบ สาม จ่ายน้ำ ศูนย์จุดแปดสาม ให้ฝั่งสูง จ่ายน้ำ หนึ่งจุดศูนย์สาม ให้ฝั่งต่ำ ปัจจุบันนะครับ ราคาสูงเต็มเวลาก็ปรับขยับไหลไปเป็น สาม ลูก จ่ายน้ำ ศูนย์จุดเก้าศูนย์ ให้ฝั่งสูง จ่ายน้ำ ศูนย์จุดเก้าห้า ให้ฝั่งต่ำนะครับ เรามาดูราคาพูกันบ้างนะครับ ราคาพูราคาสากลราคาเปิดมาจ่ายให้เจ้าบ้านชนะ หนึ่งจุดหกสอง นะครับ พูเสมอเต็มเวลาจ่าย สี่จุดสองศูนย์ พูทีมเยือนชนะ จ่าย สี่จุดเจ็ดห้า นะครับ ปัจจุบันนะครับ ราคาพูได้มีการปรับขยับไหลไปในทางเดียวกันกับราคาแฮนดิแคปนะครับ คือจ่ายให้เจ้าบ้านชนะปรับลดลงนะครับ เหลือ หนึ่งจุดสี่สี่ ผู้เสมอเต็มเวลาปรับเพิ่มขึ้นนะครับ จ่าย ห้าจุดศูนย์ศูนย์ ผู้ทีมเยือนชนะก็ปรับเพิ่มขึ้นเช่นกันนะครับ จ่ายถึง เจ็ดจุดศูนย์ศูนย์ นะครับ ก็จากราคาไหลนี้ผมจะให้ทัศนะว่าราคาผู้ชนะจ่าย หนึ่งจุดสี่สี่ ของบอลที่ต่อลูกควบลูกครึ่งนะครับ ก็ยังไม่ได้การันตีนะครับว่าหน้าบอลต่อจะสามารถเอาชนะราคานี้ไปได้นะครับ แต่การันตีว่ามีหนึ่งประตูจากเจ้าบ้านไปเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับ ก็เรามาลุ้นประตูที่สองจากทั้งสองฝ่ายกันนะครับ ดังนั้นนะครับ วี ไอ พี วันนี้ไปสกอร์สูงครึ่งแรกเวเดอร์เบเมนนะครับ ครึ่งแรกไม่มาย้ำครึ่งหลังทันที ใครสนใจเข้ากลุ่ม วี ไอ พี นะครับ เป็นกลุ่มฟรีนะครับ รับทัศนะบทวิเคราะห์ดีๆแบบนี้ก่อนใคร แอดไลน์มาได้ที่ แอท สี่ห้า โอ วี อี อาร์ แอท สี่ห้า โอ วี อี อาร์ มาขอเข้ากลุ่มกันได้เลยนะครับ แล้วนอกจากนี้นะครับทาง สี่สิบห้า นาทีของเรายังมีบริการให้ทัศนะแบบรายวัน ค่าบริการเพียงวันละ สิบห้า บาท ท่านจะได้รับทัศนะบทวิเคราะห์ทีเด็ด ห้า คู่ต่อวันเพียง สิบห้า บาทเท่านั้น ท่านไหนนะครับสนใจรับทัศนะแบบรายวันสามารถแอดไลน์มาสอบถามได้ที่ แอท โอ วี อี อาร์ หนึ่งหกแปด แอท โอ วี อี อาร์ หนึ่งหกแปด กันได้เลยนะครับ ก่อนจากกันวันนี้นะครับ ขอให้สมาชิก วี ไอ พี และสมาชิก Over Score หนึ่งหกแปด ทุกท่าน โชคดี ขอบคุณครับ